สมยศเจริญยนต์สวัสดีค่ะ รถไถนาเดินตามนะคะ มีตัว โครงเหล็ก 2 เกียร์เดินหน้า 1 เกียร์ถอยหลัง แล้วก็โครงสยาม 3 เกียร์เดินหน้า 1 เกียร์ถอยหลังนะคะ สำหรับลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดร้านสมยศเจริญยนต์มีบริการส่งนะคะด้านหลังจะเป็นโครงบิ๊กจิ๋วมิเลเนียมปี 2000 ตัวโครงลิงลม แล้วก็ตัวสยาม FCD ซึ่งสยาม FCD ก็คือตัวสยาม 131 FCD มีทั้งเกียร์มือและเกียร์กลาง มีโครงเหล็ก 2 เกียร์เดินหน้า 1 เกียร์ถอยหลัง แล้วก็ตัวโครงสยาม 3 เกียร์เดินหน้า 1 เกียร์ถอยหลัง มีทั้งเกียร์มือและเกียร์กลาง เป็นโครงเดิมไม่เปิด สีเดิมทุกอย่างเดิมหมดเลยค่ะ หากลูกค้าอยู่ ต่างจังหวัดร้านมีบริการส่งนะคะ พิกัดร้านสามารถดูหน้าโปรไฟล์ได้เลย หรือเบอร์โทรที่ร้านได้ขึ้นไว้ สามารถโทรติดต่อได้นะคะ เบอร์โทรที่ร้านแจ้งจะมีไลน์ถ้าเกิดลูกค้าเล่นไลน์สามารถ add ไลน์ได้เลย หากลูกค้าท่านอื่นที่เล่นไลน์ไม่เป็น ก็มีเบอร์โทรศัพท์ค่ะ โทรคุยรายละเอียดกันได้ หรือสามารถ search ดูข้อมูลของร้านได้เลยนะคะ ว่า สินค้า ของร้านมีตัวไหนบ้าง ที่ลูกค้าสนใจ คุยรายละเอียดได้ทั้งหมดเลยค่ะ ตัวนี้เป็นลิงลมสายฟ้า แล้วก็บิ๊กจิ๋วมิเลเนียมปี 2000 นะคะ ตัวนี้ รายละเอียดโครงเดิม ถ้าเกิดลูกค้าต้องการเห็นชัดๆนะคะ add ไลน์มานะตัวนี้เป็นสยาม 131 เกียร์กลางนะคะ เกียร์กลาง อยู่บริเวณใกล้ๆ อยากให้เข้ามาชม อยากให้เข้ามาเลือก ตัวนี้เป็นเกียร์มือ เกียร์มือเราจะมี 2 ตัวลูกค้าสามารถเข้ามารับชมดูรายละเอียดได้เลย โครงเสื้อเกียร์คำว่าโครงเดิมก็คือไม่เปิดไม่ซ่อมนะคะ เป็นโครงเดิม การใช้งานน้อย 2,000 ด้านหลัง ดูรายละเอียดของประกับเพลาทุกอย่างของร้านจะเดิมทั้งหมดเลยนะคะ ส่วนตัวเบรกสายเบรกสายคลัตช์ พวกนี้อุปกรณ์พวกนี้ร้านจะเปลี่ยนให้ในกรณีถ้าเกิดว่าใช้งานไม่ได้ เราจะเปลี่ยนให้นะคะ ลูกค้าเอาไปใช้โดยสบายใจ ไม่ต้องซีเรียสว่าจะต้องมาเปลี่ยนอุปกรณ์ภายนอกเองอย่างตัวบิ๊กจิ๋วร้านก็เช็คสภาพให้ ตัวโครงลิงลมถ้าลูกค้าจะเอาไปเดินวิทน้ำเฉยๆใช้งานได้นะคะ ตัวลิงลมราคาไม่สูงมากคุณภาพของโครงก็เทียบเท่ากับโครงเหล็ก หลายๆรุ่นเลย หรือถ้าจะเอาไปลงนาบางพื้นที่ก็มีเอาลิงลมไปลงนาเหมือนกันแต่คราวนี้โครงมันก็เป็นโครงเหล็กนะคะ มันก็ค่อนข้างจะหนักนิดนึงจะไม่เบาเหมือนสยาม สำหรับลูกค้าที่ติดตามร้านสมยศเจริญยนต์มานานนะคะ ก็จะทราบรายละเอียดของร้านเกี่ยวกับเรื่องเครื่อง แล้วก็ตัวรถไถนาเดินตามที่ร้านได้มีนำเสนอให้ชมบ่อยๆ แต่ว่าแม่ค้าก็ไม่ค่อยได้ <laughs> มีเวลาที่จะไลฟ์สดให้ชมเท่าไหร่ คราวนี้หากลูกค้าสนใจนะคะ สมยศเจริญยนต์เปิดบริการทุกวันนะคะ สามารถเข้ามาชมสินค้าได้ เราอยู่สมุทรสาครค่ะ